กับสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่าน ป้าซื้อของมาเพียบพี่น้อง
มาแต่ซื้อของพี่น้อง
ไก่เพิ่นแถมบ่อันนี้ คือมีห่วงไข่นำ
แถม
โอ้ ซื้อไก่พี่น้อง ว่าสิพากันเฮ็ดไก่ใต้น้ำ ใต้โคลน <laughs> กระดูกหมู เห็ดพี่น้อง ซื้อเห็ดรวมหนึ่งถุง สองถุง เอาไว้ใส่ต้มยำ แล้วก็ใส่อันใบแกงพี่น้อง ของแพงแพง ซื้อเบิดเท่านี้ก็เบิดเท่าใดร้อย เบิดจักร้อยนี่ ปลายมันเอามา เบิดจักร้อย เมนูเย็นเฮาพี่น้อง ทำไก่ใต้น้ำค่ะ แล้วก็ต้มเล้งไว้พี่น้อง เล้งไว้ต้มแซ่บ สู้ชีวิตมาก <laughs> ขาตั้งกล้อง บ่นั่นพี่น้อง พี่ซีบางๆ กำลังจะล้างไก่พี่น้อง ถอนขนไก่ก่อน ในคอ
ผักบั่วจิก
เมนูไก่ใต้น้ำ ถ้าเบิ่งหน้าตาพี่น้องออกมาจั่งใด เฮาก็บ่เคยเฮ็ดดอก น้องสะใภ้เพิ่นสิเป็นคนเฮ็ด
แซ่บ
แซ่บบ่ เคยแต่กิน
แซ่บตาบ่แซ่บ ตอนนี้น่ะหม้อ
ออเดอร์เฮากำลังมาอัน
ออเดอร์มาแต่ไก่ยังบ่ลงหม้อ
ไก่ยังบ่ลงหม้อพี่น้อง ออเดอร์มาแต่ว่าไก่ยังบ่ลง ออเดอร์มาจากถุงเนี่ย ถุงหนึ่งละ
ประมาณทุ่มครึ่งค่ะ
ประมาณทุ่มหนึ่งได้กินปะ
เผื่อมันสิเปื่อย
ไก่เหนียวบ่ยากปานใดเด้
ใส่รากผักชี บ่ได้เตรียม
ฮะ
แต่เจ้าจะมาเฮ็ดอย่างอื่น
เตรียมอึกกระทึก ตอนนี้อันปั่นเครื่องเคียงพี่น้อง สิเป็นหอมตะข่าข่าตะไคร้เนาะ แล้วก็กระเทียมหอมผักบัว พอขัวแล้วแล้วก็ ขัวเครื่องให้หอมๆเดี๋ยวเอาเครื่องในไก่ ไข่ ไก่ใต้น้ำจ้า เครื่องเคียงหน่อยอ่ะใส่นิดนึง คล้ายๆไก่สมุนไพรอ่ะ เครื่องปรุงสิมีหยัง
นี่เอาอันนั้นไป เอาอันนั้นไป
บ่ใส่เครื่องปรุงก่อนนะ
ใส่กัน
ชูรสหน่อยหนึ่ง
ได้นาง
<laughs> แล้วก็
รสดี
รสได้ เครื่องปรุงพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกนำบ่ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดก หอม ไก่ใต้น้ำค่ะพี่น้องเบิด เหลืออัน ถุงสุดท้ายท้ายสุด หมดไปแล้วค่ะ ขายดีพี่น้อง
การหาเห็ดเขาบ่เบื่ออาหาร การหาเห็ดเขาบ่เบื่ออาหาร เนาะดูมันบ่ได้ซ้ำบ่ได้เห็นมีแต่ผัดกะเพราเนาะ มาได้นี่นะมันมีแต่อาหาร
ถุงสุดท้ายแซ่บเนาะ ขายดี
จงให้
ก็ได้เนาะนัว
50 บาทบ่บัดนี้
บ่ได้เค็มบ่ได้หยังมันก็พอดี
แซ่บอยู่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดมื้อแลงสิเฮ็ดบ่เผ็ดเพื่อ
รสชาติเท่านี้ได้
ตัวนี้เอาไว้ให้หน่อยบ่พอ
มื้ออื่น อืม
เอาเฮ็ดซ้ำนี่
หือ
ซ้ำนี่ผู้ดี บ่เผ็ดบ่หยังผู้ดีสำหรับคนทั่วไปเบิดเลย
บ่สำหรับ
บ่ยอย่ามาสำหรับข่อย
<laughs> กินบ่ได้เผ็ด
บ่ ข่อยบ่ค่อยดูฉะนั้นกับไก่
เออบ่ค่อยถือกว่า
บ่ค่อยถือ
เบิ
เออตัวนี้
กับไก่
ดหม้อเลยพี่น้อง
60 มันน้อยเอามาน้อยนะ
คือสิยอมกินคนเขาโลด ไปกินมื้ออื่น
มันหลายกินกับข้าวเด้อา
เสียงหมอแกงกัน
หมดเกลี้ยงหม้อพี่น้องขายดี
ฮะ
เบิดบาดเดียวก็สิโพดแล้ว
ด้วยบ่ยังหนึ่ง
เออหนึ่งดอกแคกินเป็นอยู่บ่แซ่บเลย ดอกแคบ้านค่ะเด้
ทำหน่อยยังบ่มา
ยังประมาณ2 ทุ่ม ปิดการขายแล้วนะคะ
เกี่ยงเบิดติ
เบิด
เฮ็ดก็แม่นเบิดบ่ให้เฮ็ด
บ่เฮ็ดซื้อมาใหม่
อ๋อ ผักติ้วบัดนี้เก็บให้เก็บฝากลงมาบัด ค่าฝากก็แพงกว่าค่าขายว่าซั่น
<laughs> ผักแพงเด้อเดี๋ยวนี้นะผักแพงกว่าฮอนเนื้อ
จักหน่อยยามเฮ็ดดินเฮ็ดดอนน่ะเฮ็ดสำบักปีน่ะให้เราซื้อแพ็ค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 ใส่
ยำเห็ดปวกเด้
อืม
กินข้าวค่ะ
ใช่
คะ
เพื่อเคยขอเปล่านิดซื้อตลาดเขาบอกไม่หอมคนท้อง
อะไรคะ
ที่ กะเพราไส้ผัดเผ็ด
อ๋อเอาเลยค่ะเอาเลยข้างหน้า
ป้าไปเอาที่ตลาดเขาไม่เอาเขาบอกเกรงใจพี่จี้ยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูไม่ได้ค่อยใช้
คนแพ้ท้องไงก็อยากไปนะ ก็เลยมาขอหน่อย
เอาเลยค่ะเอาหน้าบ้านนะคะปะ
ซื้อตลาดเขาบอกไม่หอม
อะไร
กะเพรา หลังจากขายเบิดมือ <laughs> พี่น้องขายดี <laughs> ขายอันแนวกินแล้ว อันนับเงินมึงดูได้จักพัน ได้จักร้อย ได้อยู่ประมาณพันกว่าเนาะ
10
นี่ได้1,100แล้ว
1,300
1,300แล้ว ขายดีบนมือได้เท่าไหร่ รุ่นพี่น้อง
เงินเขาเนาะ จะเงินไปเงินยา
เราก็ได้ 1,300
20
หืม 20 บาทจากร้อย
400
400
500
เป็น 1,800
1,800
1,800
60 1,860 บาท
1,860 บาท ก็หาซื้อของไปอีกเด้ ตั้งหลายร้อยเนาะ
เอาออกวะนี่
500 ฮะ เดี๋ยวหักไว้ให้เจ้านายพี่น้องบัดนี้ ขอเงินเพิ่น
เรียน
เรียน ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่อุดหนุนนะพี่น้องทั้งเจ้านายแล้วก็ลูกค้าในตึกเนาะ <laughs> ได้เท่าไหร่
1,860
เก็บไว้เพิ่นบัดนี้ โอเค ไปแล้วพี่น้อง กลับสบายดีเด้อพี่น้อง